สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ไอซ์สดานันทองนำค่ะ ตำแหน่ง Crown Star ค่ะ ก่อนหน้านี้พี่ไอซ์เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ เพราะว่าได้เพื่อนแนะนำค่ะ เรื่องของสุขภาพเข้ามาเพราะสุขภาพค่ะ เพราะระบบค่ะ พี่ไอได้เรียนรู้ระบบจริงจังมากๆค่ะ ในเรื่องของออฟไลน์ออนไลน์ ซึ่งมันสามารถทำเงินนะคะ แล้วรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้พี่ไอได้ด้วยค่ะ โหมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเงินเดือนพยาบาลนะคะ ก็แค่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แต่วันนี้ค่ะพี่สามารถทำรายได้จาก Happy นะคะ มากกว่าเงินเดือนของพี่เองถึง สองสาม เท่าเลยค่ะ สุขสบายมากกว่าเดิมมากๆค่ะ ได้มีเงินเนาะ ดูแลนะคะ ครอบครัวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ทุกท่านที่กำลังมองหาโอกาสอยู่นะคะ อยากจะบอกว่า Happy mpm คือโอกาสของทุกๆท่านค่ะ ลองเชื่อในสิ่งที่เราไม่เคยเชื่อดูนะคะ แล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ค่ะ